CCN News ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดถวายมหากฐินสามัคคี ณ วัดแจ้งสว่างนอก พระธาตุหลวงชุมแพ ซึ่งเป็นการสร้างกุศลครั้งใหญ่ร่วมกันระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และยังเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และในเวลาต่อมา โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้ให้การต้อนรับคุณสัญชัย วงศาสนบุตร คหบดีจากจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคุณพิสมัย วงศาสนบุตร ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะ ให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียน ทางด้านสภาพแวดล้อม ด้านทรัพยากรที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน และด้านอาคารสถานที่ในการต่อเติมโดมอเนกประสงค์ ให้นักเรียนได้ใช้ในการทำกิจกรรมและยังให้กำลังใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนต่อไป
CCN News รายงาน